สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผม มื้อนี้นะครับเฮาสิมาปลูกตะไคร้ครับผม ปลูกตะไคร้ตามขอบฝั่งสาเนาะครับ มื้อนี้ก็เลย ขยายพันธุ์ตะไคร้ครับผม นี่ครับ วิธีปลูกของผมก็ปลูกแบบง่ายๆครับผม บ่ได้ยากอิหยังครับ เฮาแค่ขุดหลุมเนาะครับผม ลึก บ่ต้องเยอะครับผม เอาแค่ จัก10 เซนพอเนาะครับ แล้วก็ปลูก จัก2ต้นเนาะครับผม นี่ครับข้างซ้ายข้างขวาเนาะครับเฮาปลูก นี่ครับผม แค่นี้ครับ ปลูกแบบง่ายๆเนาะครับ เดี๋ยวเรามาก้นหลุมอีกนะครับ หญ้ากอใหญ่ครับ หญ้าก็กอใหญ่ๆครับหญ้าก็ได้ นี่ก็คือ ถ้าเรามีตะไคร้เนาะครับเราเอามาปลูก ก็จะเป็นการดีครับผมเพราะว่าการปลูก ตะไคร้ไว้ขอบฝั่งสาเนาะครับ การปลูกตะไคร้ไว้ขอบ ฝั่งสานี่คือเฮาสิกันดินพังลงได้เนาะครับผม มื้อนี้เฮาก็เลยสิมาปลูก ตะไคร้ตาม ขอบฝั่งสาครับผม นี่ครับ ปลูกไว้จัก สองด้านเนาะครับผม นี่ครับ สัก10 เส้นพ่อเนาะครับ ปลูกสัก10 เส้นพ่อเนาะครับผม นี่ครับ วิธีปลูกของเฮากะ ง่ายสุดๆครับผม แค่ขุดหลุมนะครับ แล้วก็ปลูกเลย ด้านนี้ก็ปลูกคือกันครับ ด้านนี้ก็ปลูกไว้คือกันครับผม นี่ครับ ทางนี้อีกทางนึงเนาะครับ ครับผมเพื่อน มื้อนี้พาเพื่อนๆนะครับมาปลูก ตะไคร้ เพื่อป้องกันดินพังลงสาเฮานะครับ นี่ครับผม ด้านนี้กับปลูกไว้แล้ว3หลุม ทางนี้อีก มาครับเพื่อนๆ ยับมาข้างนี้อีกเนาะครับบัดนี้ ทางนี้เฮากับปลูกเหมือนกันครับผม นี่ครับเพื่อนๆ ขอบฟังสาเฮาเนาะครับ สามารถปลูกตะไคร้ได้ เพราะว่าการปลูก ตะไคร้ของเฮานี่นอกจากที่ เฮ็ดให้เฮามี ตะไคร้ไว้กินแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ซอยให้ดิน บ่พังลงสาเฮาเนาะครับ นี่คือ ประโยชน์ของการปลูกตะไคร้เนาะครับ เฮ็ดให้เฮามีตะไคร้ไว้กิน และตะไคร้ยัง สามารถที่จะซอยให้ ขอบสาของเฮา บ่พังลงไปเนาะครับผม นี่ครับ ปลูกตะไคร้เนาะครับผม ประโยชน์จากตะไคร้นี่เฮา สามารถ นำมาใส่ได้เลยครับผม ปลูกเพื่ออยู่เพื่อกิน ปลูกไว้ขายก็ได้ครับผม ถ้าเฮาปลูก เยอะๆเนาะครับก็สามารถที่จะนำเอาไปขาย เพราะว่า ตะไคร้เนี่ยเนาะครับเฮาสามารถที่จะเอาไป เฮ็ดกินได้ หลายอย่างเนาะครับผม ช่วยปรุงอาหารแล้วก็ช่วยป้องกัน ดินพังลงขอบสานั่นเนาะครับ นะครับ มาปลูกอีกเข้าไปเนี่ย ซื้อนี่แหละเนาะครับ ครับผมเพื่อน ปลูกตะไคร้ไว้ เพื่อป้องกันดินพังลงขอบสระ อีกทั้งซอยให้เฮามีตะไคร้ไว้ปรุงอาหาร สามารถปลูกขายก็ได้ครับผม สามารถที่จะปลูกขายก็ได้เด้อครับ นี่ครับผมปลูกอีกครั้งนี้นะครับบัดนี้ ตะไคร้เนาะครับผม วิธีการปลูกตะไคร้ของเฮากะปลูกแบบง่ายๆครับผม วิธีการปลูกก็คือเฮากะ ขุดหลุมลงให้ลึก ประมาณจัก10 เซนเนาะครับแล้วก็เอาตะไคร้ ปักลงไปแล้วก็ วันนี้เฮากดดินให้แน่นครับผมวันนี้เฮากดดินให้แน่นเลยเนาะครับ นี่แหละครับผม วิธีปลูกตะไคร้ของเฮานะครับ อย่างง่ายเลยครับผมนี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลูกตะไคร้ตาม ขอบฝั่งสระนะครับผม แค่นี้นะครับ หลายหลุมพอสมควรแล้วครับ นี่ครับมองนี่เดี๋ยวปลูกอีกจักหลุมนะครับ ปลูกอีกสักหลุมนะครับผมเอามองนี่ละ นี่แหละครับเอามองนี่แหละเดี๋ยวไปเอาตะไคร้ก่อนครับ นี่ครับผมเข้าได้ มาแล้วครับ ปลูกอีกเนาะครับผมอันนี้ อย่างง่ายเลยครับ ปลูกตะไคร้ของเฮา ครับผม แบบง่ายๆเนาะครับ เราปลูกตะไคร้ นี่ครับผม เหลืออีกอยู่ สองต้นเนาะครับเดี๋ยวปลูกหมองนี้อีกหมองนึงเนาะครับ หมองนี้อีกหมองนึงบัดเฮา นี่เนาะครับ อีกหมองนึงเนาะครับเฮา โอ้งาตาลล้นครับ มีลมมากนะครับ งาตาลกันล้น นี่ครับผม เหลืออีกหนึ่งต้นเดี๋ยวเฮาปักหมองนี้แล้วเนาะครับ อีกหนึ่งต้น หมองนี้ละบัดนี้เฮา นี่ละเฮาปักหมองนี้แล้วบัดนี้ มื้อนี้มาปลูกตะไคร้ไว้ ขอบฟังสระเนาะครับผม ปลูกเรียบร้อยครับบัดนี้ ปลูกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราหาแกบมาใส่เนาะครับบัดนี้ ปลูกไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราหาแกบมาใส่ครับ ปลูกแล้วเราหาฝุ่นมาใส่จักหน้อยเนาะครับ จักหน้อยนึง เรียบร้อยแล้วเรามาโรยฝุ่นเอาจักน้อยๆพอเนาะครับเอาจักบางๆพอเนาะครับ นิดเดียวครับบ่ต้องเอาหลายครับเอาฝุ่นมาโรย น้อยเดียวนะครับนี่ครับผม โรยนิดนึงนะครับ โรยไว้เนาะน้อยหนึ่งนะครับ นี่ครับผม บัดนี้เรามาโรยขางนี่เนาะครับเพื่อนๆนี่ครับผม บัดนี้เราก็มาโรย ขางนี่ นำครับผม เริ่มมืดแล้วครับ ท่าทาง น่าจะมีฝนครับเนี่ย ท่าทางน่าจะมีฝนนะครับเราโรยฝุ่นจักหน่อยก่อนนะครับ นี่ครับผม น้อยหนึ่งครับบ่ต้องเอาหลายเนาะ โรยฝุ่นสักเล็กน้อยนะครับผม นี่ครับผมเพื่อนเรียบร้อยครับ แค่นี้นะครับ การปลูกตะไคร้ของเฮานะครับ ง่ายนิดเดียวครับการปลูกตะไคร้ของเฮาปลูกตามขอบฝั่งสาเนาะครับเพื่อป้องกันดินพังทางสาเนาะครับผม นี่แหละครับการปลูกตะไคร้ของเฮานะครับปลูกแล้วๆนะครับเฮาก็โรยฝุ่น น้อยหนึ่งเนาะครับผม บ่ต้องโรยหลายเนาะครับเพราะเฮา ปลูกใหม่เนาะครับ โรยนิดเดียวพอครับผมเพื่อนๆแค่นี้นะครับ หาเบื้องเขา งอกเขางามอีกครับบัดนี้ รอเบื้องอีกนะครับว่าเขาสิงอกงามให้เฮา มากขนาดใดเนาะครับผมเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้น้ำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ปลูกตะไคร้ตามขอบฝั่งสาเนาะครับผมเพื่อป้องกันดินพัง ลงสาเฮ้านะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆสุขุสุขคนครับผมที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ